สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้เรามากับคอนเทนต์ที่น่าตื่นเต้นมากทุกคนนะคะ หลังจากที่เราเห็นทางดูมันดิ Official เนี่ยประกาศใน Twitter ว่าจะมี Behind DMD Land มา ก็คือตื่นเต้นมากเลยนั่งเขาดาวเลยนะคะ เพื่อที่จะมารอ Reaction ให้ทุกคนดูสำหรับอันนี้เป็น EP หนึ่ง นะคะ Behind DMD Land EP หนึ่ง ก็คือว่าต้องมี EP สอง หรือเปล่า อืม มี EP สาม หรือเปล่า สี่ ห้า หก ล่ะ ยังไง นะคะ เอาเป็นว่าดู EP หนึ่ง ไปก่อนนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะอยากดูแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
จะให้คนดูมีความสุขเราต้องมีความสุขก่อนทุกคน happy นะผิดก็คือผิด The show must go on ดูมันดิง่วงเมียอยู่แล้ว
วงออนเลย
โอเคนะ
นะเอาวงกลมก่อนวงกลมก่อนเอาได้วงกลมก่อนทุกคนบน stage ใหญ่เนี่ยมันง่ายมาก เพราะฉันซ้อมเกินกว่าที่จะเป็นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นแค่เธอรู้สึกอยากทำมันโอเคแล้วเข้าใจใช่ไหมส่งให้คนดูไปให้หมด ไม่ได้ต้องการแดนเซอร์ ฉันต้องการศิลปินที่ทำอะไรก็ได้บนเวทีทำอะไรก็ได้ทำไปเลย
ที่สำคัญนะครับ เชื่อใจกัน เชื่อใจกันให้มากๆ
ใช่
แล้วมีความสุขให้มากๆส่งความสุขให้คนดูคิดแค่นี้
หนึ่งสองสาม
Ladies and gentlemen, the captain has turned off the fasten seatbelt sign. Free to move about the cabin.
โป๊ะ
อันนี้คือที่ไหนอะทำไมซ้อมตรงนี้อะ
เธออยู่บนไฮโดรลิกแล้ว
ใช่ นี่อยู่กลาง อันนี้อาจจะตอนกลับหลังอ่ะ เปลี่ยนบล็อกให้หน่อยเจมส์ตอนเดินนะครับ เปลี่ยนบล็อกด้วย ค่อยๆเปลี่ยนครับ ใช่ อ่ะ ดี ไม่ยืนก่อน ยืนก่อนยังไม่ขึ้น แล้วก็เข้าฮุกนี้นะ มา
ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน
ก็นั้น
อ๋อ อันนี้เพลงเดี่ยวพี่ซี
ได้โอบกอด
ตะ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 เพียงต้องการให้เธอได้รู้
อ่า
โอเคไหม
<laughs> ป๊อปปี้ ทำอะไรอ่ะ อู้ชีแบงชีแบง ดอมมี่ทอมมี่คือดุกดิกน่ารักมาก
ยกย้ายสะโพกยกย้ายน้ำขายกย้าย
ใครมองไม่เห็น
ยกย้ายยกย้าย
พี่แม็ก
หัวไหล่ตูดเอา
มือเราแตะที่หัวเราแตะที่ตัวเราแตะที่ตูด
<laughs>
แต่เราจับของใครเราแตะที่ตูด
เออ
ลูกศิษย์พี่มาร์กเองนี่ พี่แม็กกี้ที่ไม่ใช่ซอสนะครับผมแล้วก็น้องนัทนะฮะเมื่อวานเป็นคน train ให้เองเลย <laughs> ตอนเล่นไม่ได้เต้นดีขึ้นครับถ้าเทียบเขาเรียกอะไรนะตั้งแต่อยู่กับแม็กมาตั้งแต่ทำดูมันดิแรกๆนะครับแม็กเป็นคนที่เต้นไม่เป็นเลยแล้วก็ร้องแบบไม่ได้เลยแต่จนวันนี้แม็กได้พัฒนาตัวเองมาแล้วแบบเฮ้ยแม็กเต้นได้แม็กร้องเพลงได้แม็กเก่งขึ้นแบบ
อืม เต้นได้นะขยับแบบ
ผมยกนิ้วให้เลยอ่ะตั้งใจทำอะไรแล้วทำขึ้นมาได้จริงๆอ่ะแม็กอ่ะสุดยอดมากไม่ว่าจะเรื่องหุ่นวินัยการกินวินัยการออกกำลังกายการเต้นการซ้อม สุดยอด
โห แต่ที่สุดยอดมากๆเลยคือโชว์พี่มาร์คคือแบบดีมาก คือติด top อันดับโชว์ที่ประทับใจมากๆที่สุดในคอนเสิร์ต DMD วันนั้นเลย คือประทับใจมากแล้วเป็นแล้วโชว์ของพี่มาร์คอะเป็นโชว์เดี่ยวโชว์แรกที่เปิดในคอนเสิร์ตทุกคน คือดีมาก ว้าวมาก คือเราอะพอรู้มาบ้างว่าพี่มาร์คอะเต้นเก่ง แต่เราอะไม่ค่อยได้เห็น ไม่ได้ไม่แบบ คือเห็นใน cover ทุกคนแบบในแบบในช่องอะก็จะมีคลิปพี่มาร์คเต้นอยู่บ้าง แต่เราอะไม่ได้เห็นแบบเต็ม stream ที่แบบว่ามีแดนเซอร์แน่นๆ มีแสง มีเสียงแบบปังๆอะทุกคนเหมือนในคอนเสิร์ตที่ผ่านมาแล้ว แล้วพี่มาร์คคือทำออกมาได้แบบดี เต้นดีมาก ลายคือเป๊ะเหมือนแดนเซอร์เลยคือแบบเลิศแล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าเป็นโชว์เต้นที่ยาวด้วยนะ คือพี่เขาต้องแข็งแรงมากแล้วแบบร่างกายคือแบบ คือแบบต้องแบบ firm fit มากๆที่จะเต้นโชว์ยาวขนาดนั้นแล้วแบบแรงไม่ตกมีตีลังกาใดๆนะคะ คือโชว์พี่มาร์คนี่คือสุดยอด เป็นโชว์เปิดที่ดีมากมาก
โอ้ยแบกแล้วผมแบกคนเดียวไม่ไหวหรอก
โอ้โหผมเหนื่อยมากที่ผมต้องมาแบกผมแบกจนหลังจะหักแล้ว
จริง
ผมมามาตลอดทุกวันนี้ผมปวดหลังตลอดเลยผมอ่ะโอเคนะ
ไม่หรอกมันในนี่ครับ
นอนนอนต่อ
ถ้าพูดถึงการเต้นนะโอ้โหผมต้องมา
<laughs> โอเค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 
ซ้อมลายคนเลยลายนี่ไม่ได้กันเลยแบบบอกให้มาตรงนี้หนึ่งสองสามสี่แม่งไปจึ๊กจึ๊ก
เนาะ เออ ไม่ได้เรื่องเลยนะตรงนี้เหลือไม่ได้เรื่องเลยเนาะเออเพื่อนผมทำงานหนักมากก็บอกอย่างที่บอกแบบมันเป็นคนแบกผมไม่ใช่คนแบก
ต่อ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 
นี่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 เล่นใหญ่กว่าชอบ
<laughs>
ก็เอาจริงทุกคนก็ตั้งใจซ้อมแหละซ้อมดีกันทุกคนก็พากันไปได้แบบระดับที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอใจนะครับผมประมาณนั้นส่วนแม็กชมมันหน่อยครับชมมันมันไม่ได้ยินหรอกแต่แม็กมันเต้นดีขึ้นนะเต้นดีแบบจัดๆจริง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์นะตอนนี้กำลังซ้อมคิวของผมอยู่นะครับผมซ้อมของเฉพาะแดนเซอร์บอกเลยโชว์นี้เปี้ยง
เปียงจริง ดีมาก โอ้ เขาต้องเจ็บเข่ามากเลยเลยมันมีท่าแบบ
กี้เมื่อกี้มี
ขนาดแค่ตอนดูแล้วว่าเราว่า
เพราะแบบพอขึ้นเหมือนมันกึกกึกไงไม่รู้
มันแบบว่า โชว์มันว้าวมากอะแต่ขณะที่ดูเราก็รู้สึกรู้สึกว่าแบบอุ้ยต้องเจ็บเข่าแน่เลยทุกคน
แต่ต้อง ต้องลองดูจริงไอ้ท่อนเนี้ยผมว่าถอยผมถอยมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
กลัวไม่ทันใช่ไหม
ใช่เพราะมันขึ้นหน้าใช่ไหมท่อนเนี้ยครับแบบดึงขึ้นหน้าแล้วก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
นิดเดียวไม่ต้องถอยเยอะไม่ต้องถอยเยอะจริงๆจริงๆแค่นี้เองตึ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 งแค่นี้
อ๋อ อ๋อโอเค
ก้าวเดียวไม่ต้องไปไกลมากเพราะว่าผมปรับแดนเซอร์มาบังข้างหน้าให้แหละใช่เดี๋ยว
ปึ๊ก
อืม
เดี๋ยวน้องๆมาบังข้างหน้าเดี๋ยวน้องอ่ะเขาจะรู้ว่าศิลปเออแดนไอศิลปินอ่ะจะอยู่ตรงนี้นะแล้วเขาก็จะมาปิดเพราะเขาจะมองศิลปินอยู่แล้วไม่ต้องกังวลแดนเซอร์เพราะว่าผมเซตไว้ให้แล้ว
อ๋อ เหนื่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย
เป๊ะมาก
ยังไหวครับไหวไม่ไหวบอกไหว
<laughs> ไหวไม่ไหวบอกไหว
แฮะ กินน้ำกันคอยก่อน
ขอขอดูตรง
พี่แม็กคือหลับป่ะเมื่อกี้ พักผ่อน โชว์นี้ก็คือน่ารักมาก
ก็ใจมันหาแล้วล่ะอ่ะคืออย่างงี้ ผม
ก็ใจมันหายละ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 
เอาเอาจริงๆ
โอเค
โชว์ของเราในวันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ perfect ไม่มีทิฏฐิหาที่ลงตัวแบบ
วันนี้ไม่ได้ละ
มากไปกว่านี้ไม่มีอีกละ
แล้วป๊อปปี้คือหลังจากจบคอนเสิร์ตอะก็คือยังยังอยู่ที่ทันเดอร์โดมนะทุกคนยังไม่กลับ
แล้วก็
ก็คือละลายตลอดเวลาละหลายแบบหลายอีเวนต์มาก
เทียบกับโชว์อื่นผมก็แค่รู้สึกว่าโชว์เรามีความธรรมชาติ
สูง
ไม่ต้องแบบไป
ปรุงแต่ง
ดัดแปลงอะไรมันน้องมีฝีมือประมาณไหนก็เอาแค่นั้นเนี่ย
คือจะบอกว่าชื่อเมืองเรามันชื่อเมือง Happy ห้าห้า
อืม
เมืองของเราเนี่ยก็เราต้องการเสียงกรี๊ดกำลังใจแต่ว่า
ดูดิน่ารักมาก
สิ่งที่เราต้องการมอบให้กับทุกคนที่สุดก็คืออย่างที่บอกครับ Happy ห้าห้าความสุขพร้อมกับเสียงหัวเราะฉะนั้นพวกผมอาจจะไม่ได้ fix แต่ตัวว่าท่าเต้นเราต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือเราขอแค่ทำยังไงก็ได้ครับให้มันตรงคอนเซปต์ Happy ห้าห้าแล้วเป็นตัวเรามากที่สุดคือมีความสุขด้วยแล้วก็มีเสียงหัวเราะไปพร้อมๆกัน
แล้วก็มีกระโดดขี่หลังกันน่ารัก
ใช่โชว์แต่ละโชว์ของทุกคนนะเขา
แล้วชุดของของโชว์นี้ก็น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบชุดสีขาวกางเกง แล้วก็มีแบบว่าเขาพ่นสีเป็นคำว่าแบบป๊อปปี้คำว่าปาร์คอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบสดใสมากทุกคน
เอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อันนี้คือมุมมองของเราสองคนนะว่าถ้าเราจะโชว์ให้เป๊ะแบบเขาอะเอาจริงยาก
ครับ ใช่
และด้วยเนื้อเพลงด้วยสไตล์เพลงมันค่อนข้างจะออกไปแถวน่ารักสนุกสนาน
เอาจริงๆอะ อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าอ้าวเราก็ทำยังไงก็ได้ให้มันสนุกสนาน
อืม
ผมก็เชื่อนะว่าแฟนคลับที่ดูก็จะมีความสุขแล้วก็จะ happy กับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ happy
เวลาอีกสองวันที่เรามีเวลาฝึกฝนโชว์ที่สนุก
แล้วคือมันเป็นโชว์ที่แบบว่าเออสนุกจริง คือเน้นเป็น entertain เลย แล้วทั้งสองคนน่ะเป็น เอ็ม ซี เป็นนักแสดงที่ดี แล้วก็คือเป็น entertainer ที่ดีมาก คือโชว์สนุกมากคน
กันแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าน่าจะคลายเครียดจากการที่ทำงานมา
ครับ
อ๋อน่ะ
เหนื่อยๆก็เจอกันครับในบ้าน
Happy ห้าห้า
happy ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
ก็ลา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 
ลาลาลาไปกับเธอ
แต่รวมๆแล้วอย่างนี้กูเบิร์ดผ่านไหมหรือต้องเล่นใหม่เนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยนะ
อีกเขาอีกไปอีกรอบไปอีกรอบ
ถอยรอบกูหัวใจจะวายนะกู
นี่เพลง
เมืองอะไร เอ้าน้องไปไหนมาครับ
เฮ้ย เล่นแล้ว พี่เน็ตเล่นแล้ว
ว่าอันนี้ก็เป็นพี่เนทพี่เจมส์นะครับผมฝากน้องๆด้วยนะครับผมก็
เอ้า
ไม่
<laughs> ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ก็จริงจังไม่
ไปดูน้องเขา
ก็แบบไม่ไม่ต้องซีเรียสเนาะชิวๆสนุกไปบอกตัวเอง
ไม่เนี่ยคนร้องอะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
เออเอาไม่ต้องซีเรียสนะชิวๆสนุกสนุกก็ขอบคุณด้วยฝากด้วยนะครับผมแล้วว่า
เหมือนกับว่าเขาก็คือเขาซ้อมแยกกันใช่ป่ะ ระหว่างศิลปินกับทีมแดนซ์ แล้วก็ก่อนใกล้ๆวันจริงก็คือมา run through มา มาซ้อมด้วยกันนะคะ
เป็นเมืองเมืองเปิดของพวกพี่เลยก็แบบก็เป็นแบบ Trouble Maker ใช่
โชว์แลนด์นี้ก็คือแบบร้อนแรงไม่ไหว ทาง Thunder Dome ก็คือเป็นสีแดงแบบสุด
โอเคครับไม่คือเมื่อกี้เราซ้อม Trouble Maker นะครับผมใช่
ใช่ครับ
เออแล้วก็ตอนที่เพลงนี้ขึ้นมาคือเราว้าวมากเลยนะ
เป็นไงบ้างครับ
เราแบบว่า วู้ ไม่คิดว่าจะเอาเพลงนี้มาทุกคน สนุก เพลงเนี้ย เออ แบบมันแซ่บ แล้วก็แบบพอแบบเขาเต้นเหมือน เหมือนแบบว่าเต้นแบบที่ฮยอนอาเต้นอะคือแบบ ว้าว ดูแล้วมันก็แบบ ว้าว วู้แต่ว่ายอมรับเลยนะว่าเป็นโชว์ที่แบบเราอะเสียงกรี๊ดเราอะมันไม่ได้แบบอ้าออกมา เพราะมันมีความแบบ <gasps> แบบ คือมันดีนะ แต่แบบมันกรี๊ดไม่ออกอะมันเห็นแล้วมันแบบมันว้าวมาก แล้วมันก็แบบอยู่ข้างในทุกคน เออ โชว์เนี้ย เพลงเนี้ย แล้วก็คือแบบเห็นแล้วก็แบบ คือตลอดทั้งโชว์คือดูแล้วก็แบบโอ้แบบแล้วก็แบบว่ากับเพื่อนข้างคือแบบ คือแบบ มันกรี๊ดไม่ออกทุกคน แต่แบบมันว้าว ว้าวมาก
ก็รู้อ่าคือถ้าปกติเราจะซ้อมกันแค่สองคนใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้คือจะมีน้องๆแดนเซอร์ด้วยที่อายุประมาณแบบเลย
อ่าใช่ประมาณยี่สิบ
ใช่ครับผม
ต้นๆครับผมก็จริงๆอ่ะ Trouble Maker เป็นเพลงแรกที่เราซ้อมเนาะตอนนั้นน่าเป็นเพลงที่ใหญ่สุดของพวกเราเพราะเป็นเพลง่คู่เลยครับผมแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับก็ได้
ใช
run ทุกอย่างครบแล้วเหมือนกับแดนเซอร์ด้วยก็
แล้วมีท่าเต้นด้วยไง
pattern pattern การเต้นก็แบบเปลี่ยนใหม่ก็สนุกอีกแบบนึงครับผมก็คลิปนี้ออกไปทุกคนก็จะเห็นวิดีโอที่เราเต้นแล้วเนาะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับผมเหลือเวลาแค่สองวันก็ถามว่ามันกดดันไหมมันกดดันมากๆเลยครับ
ใช่
เพราะว่าคือเหมือนกับพอเรามาเห็น stage ใช่ไหมแบบก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนใช่มันเลยอาจจะทำให้แบบเราต้องจำใหม่แต่ก็ไม่ได้
ต้องปรับนิดนึง
อืม
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับแต่ว่าเรามาคีทีก็เหมือนกับคือมันเป็นมันเป็นโชว์ของเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบถึงเราจะเต้นผิดเต้นถูกแล้วเราสนุกผมว่าเราทำเต็มที่มันก็โอเคแล้วเครียดแน่ๆเพราะเหมือนกับเราเป็นคนที่แบบไม่ได้เต้นเก่งไงแต่เหมือนกับทุกเพลงเราเต้นเราต้องจำการเต้นทุกเพลงแต่ถามว่าถ้าผ่านวันที่สิบเก้าไปได้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีการ
อืม อืม
up skill ขึ้นเต้นเอยร้องเพลงเอยหรือแบบแสดงเอยแสดงหมายถึงแบบการที่เหมือนกับเราการแสด้ง
วู
performance เป็นยังไงเหมือนกับในการโชว์ดีกว่าให้มันดูแบบสนุกสนานไปยังไงอย่างเงี้ยก็ทำเต็มที่แน่นอน
เรา
ทำออกมาได้ดีมากค่ะ
ใช่ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผมให้เมืองฮอชชาก็พี่ๆดูมันดิทั้งสิบสามคนเลยนะครับผมทุกอย่างคือแบบใหม่บางคนก็ไม่เคยทำเนาะแล้วก็ได้มาทำก็ครับผมฝากให้กำลังใจกันด้วยครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
โอ้ยัแล้วถ้าเกิดว่าเน็ตเป็นคนที่เต้นไม่เก่งแล้วแล้วมันจะมีโชว์ที่เป็นแบบว่า
บ
รวมแบบเจนเด็กใช่ปะ ที่เป็นเพลง cover เกาหลีทุกคน จิกเจนกับเพลงของแบ็คพิงค์ ดีมาก นี่ถ้าเกิดบอกเต้นไม่เก่งนะ ก็คือแบบ ไม่จริงหรอก เก่งแล้วค่ะ สุดยอด จะมา วู้
โอ้ขนลุกเลยครับยังจำ blocking ไม่ได้เลย เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวรอเขาบีบเสร็จแล้วก็เดี๋ยว
โอ้ย แต่ว่าทอมมี่เนี่ยก็คือถือว่าเป็นงานหนัก เพราะว่าทั้งทั้งทอมมี่ทั้งพี่ซีเลย คือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่คอนเสิร์ตติดกันสองอัน ก็คือเป็นคอนเสิร์ต DMDLand ใช่ไหม แล้วก็คอนเสิร์ต Be My Boyfriend สอง ก็คือห่างกันอา อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าอย่างนั้นเลยทุกคน เออ แล้วคือ เขาก็คือต้องเต้นทั้งสองคอนเสิร์ต ต้องจำ blocking ทั้งสองคอนเสิร์ต คือแบบเก่งมาก
เดี๋ยวไปถามทวนท่าของผมเองก่อนว่า จริงๆคิวไหนต้องออกมาตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกที่ที่ซ้อมเลยอ่ะ
อืม
มันคืออันนี้จริงๆเป็นครั้งแรกในการโชว์รวมกับแดนเซอร์แล้วเราเพิ่งแบบรู้ blocking ของเรา ตอนเปิดมาครั้งแรกเลย เราก็แบบพยายามร้องก่อนว่าเหมือนดู energy เราก่อนว่าถ้าเราร้องไปด้วยเราเต้นไปด้วยบน stage อ่ะ มันจะแบบเหนื่อยขนาดไหน เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ร้องในห้องอัดจริงๆแล้วอะเพลงนี้มันเร็วมากแล้วมันก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็พอลองไปเต้นด้วยร้องด้วยสัมผัสได้ถึงการแบบ ไม่ไหวจริงๆเลยคือแบบ energy มันแบบหอบแล้วก็คุมลมไม่ได้ในการร้องอะไรเงี้ย
เฮ้ยทุกคนแล้วเราจะบอกว่า
มัน
ทอมมี่อ่ะ คือเขาพยายามจะ save ใช่ป่ะว่าเหมือนเนี่ยลองก่อนว่าจะร้องจะเต้นไปพร้อมกันได้ไหม แต่เหมือนว่าในคอนเสิร์ตจริงอ่ะ พอมันเจอแฟนคลับเจอบรรยากาศอ่ะ เหมือนเขาจะคุมตัวเองไม่อยู่ทุกคน ด้วยความที่ทอมมี่เป็นความแบบว่าน้องโลกนึกออกปะ เป็นความโลก คือในคอนเสิร์ตอ่ะ ทอมมี่อ่ะ ตอนทั้งโชว์คู่ทั้งโชว์เดี่ยว คือวิ่งไม่หยุด เวทีมันกว้างอะทุกคน แต่คือทอมมี่คือวิ่งไม่หยุดวิ่งจากซ้ายไปขวากระโดดกระโดดกระโดดวิ่งวิ่งไปวิ่งมาคือแบบ เราเห็นแล้วยังแบบว่าหุ้ยทอมมี่ไม่เหนื่อยหรอ คือเหมือนกับว่าเขาน่าจะแบบ คือพอไปเจอเสียงกรี๊ดเจอคนขนาดนั้นคือน่าจะแบบมันมันเก็บไม่อยู่อ่ะ ก็คือแบบ ปล่อยแบบจัดเต็มอ่ะ พอจบก็คือหอบทุกคนหอบเลยนะคะ
จำ blocking ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนเราไป concentrate กับการร้อง แล้วก็ปล่อย feel ไปก่อน ตอนหลังมาพอเรารู้เรื่องนี้ละเราก็ไม่ถือไมค์ละเราเป็นแบบว่าเหมือนไปอัดตอนแรกกะจะร้องสดแต่คือแบบน่าจะไม่ไหวนะถ้าถ้าเป็นเพลงนี้ก็น่าจะเป็นแบบเจ็ดสิบสามสิบ
อืมอืมอืมเข้าใจได้
มากกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปถามพี่ทีนึงว่ารายละเอียดของการ blocking เนี่ยเป็นยังไงใช่ครับกังวลไหมหรอ
มัน มัน
ก็กังวลก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ต้องตั้งใจแล้วทำมันให้ได้คือแบบตรง
เข้าใจว่าคอนเสิร์ตอะมันไม่ได้สดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มันจะต้องมี sound ที่แบบอัดมาไว้ก่อน เออ แล้วก็อยู่ที่ว่าจะสดกี่เปอร์เซ็นต์ แต่คือมันมันร้องจริงอยู่แล้วทุกคน แต่ว่า กี่เปอร์เซ็นต์ อืม
ที่มันไม่ได้จริงๆก็ต้องจี้จี้จี้จนกว่าจะสมองจะจำแล้วก็ซ้อมมันครับ อืม ตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นหรอกเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะทำให้เราตั้งใจซ้อมมากขึ้นแล้วก็พอไปตอนเย็นก่อนนอนเขาเนี่ยความทุกครั้งที่ผมขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยสิ่งที่ทรมานที่สุดในร่างกายคือความตื่นเต้นในตอนก่อนจะนอนอะถ้านอนไม่หลับแล้วแบบว่านอนน้อยแล้วไปโชว์เนี่ยอันนั้นคือจะจะแย่เอาครับซ้อมให้ตัวเองแบบ flow ที่สุดก่อนวันโชว์จริงก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
เออแต่มันตื่นเต้น
เป็นไงก็เป็นกันต้องไปลุยดู
แล้วที่เราบอกว่าเขาเขาโลกแล้วเขาวิ่งไปวิ่งมาเขาตื่นเต้นเขาสนุกมากอะคือโชว์ออกมาน่ารักและสนุกมากเลยทุกคนแล้วพลังด้วยความที่เขาน่าจะได้รับพลังจากคนในฮอลล์ใช่ปะ ก็เลยทำให้เขาแบบว่ามีพลังที่จะแบบร้องแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เต้นไปด้วยกระโดดไปด้วยอะ แล้วพลังที่มันออกมาจากเขาอะ คนที่อยู่ในหอก็ได้รับอีกทีหนึ่ง เออคือ ดีแล้วทอมมี่คือเสียงดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยคือเก่งมากค่ะ
สามครึ่งหรือสี่ครึ่งอ่ะนะสี่ครึ่ง
อู้กับเวทีจริง
ตอนนี้นะครับผมเที่ยงคืนสามสิบสี่
อะไรเที่ยงคืนสามสี่อะไรดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่
อะไร
อะไรเหรอ
ขิงกันเหรอขิงกันเหรอ
นี่
อุ้ยมีไฟด้วย
อ่าโอ้ยมี
นี่
สาม
ไฟด้วยพี่พี่พี่แม็กมีไฟเปล่า
สามสิบสี
อะไรพี่แม็กมีไฟ
่
พี่แม็กมีไฟเปล่า
เปล่า
มาสามสิบสี่
เฮ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็ใช้นาฬิกาแบบเนี้ยแล้วก็จะชอบเอามาโชว์เพื่อนว่าแบบว่า กดแล้วมีไฟเวลาแบบอยู่ในที่มืดแล้วเรืองแสงแบบนั้น
ไอ้นัดเรื่องอะไร
สามสี่สามสี่แต่
สามสี่นะ
น่ารักอ่ะ
นัดตั้งนาฬิกาผิดเฉย
เร็วขึ้นยี่สิบนาทีตอนนี้เที่ยงคืนสามสิบสี่นะครับผมของวันเช้าวันเสาร์เช้าวันเสาร์นะครับก็คือคืนของวันศุกร์เรามา
ตอนนี้อ่า ครับผม สิบแปด ใช่สิบแปดแล้ว
stage ครั้งแรกนะครับมาเวทีครั้งแรกโคตรตื่นเต้นใหญ่
เช้าวันแป๊บนึงนะ เช้าของวันเสาร์คืนของวันศุกร์เช้าของวันเสาร์คืนของวันศุกร์ สิบแปดวันศุกร์ อะไรวะวันไหนวะ ก็คือเอาอันนี้ก็คือแสดงว่าจะถึงคอนเสิร์ตแล้วดิ
นะแล้วก็จุคนได้ที่เขาบอกว่าสี่พันคน
ๆใหญ่มาก สี่พันคน
สี่พันคน
นะครับผมตอนนี้เราก็มา run through ครั้งแรกนะฮะก็ตื่นเต้น
สุดๆครับ
นะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มครับเอาครับนี่ฮะเรามีสวัสดิการด้วยฮะขอบคุณ
อ่ามีคนเอาน้ำมา
โอ้จิมมี่
ครับ เป็นการ run through ครั้งแรกนะฮะนี่ก็คือเปิดเพลง
ยังวันนี้เรา blocking ก่อนเรา blocking ก่อน
blocking ก่อน
ใช่วันนี้เรา blocking ก่อน
แล้วเดี๋ยวพรุ่ง ตอนเช้าใช่
พรุ่งนี้ค่อยมา run through ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้นอนกันพอดี
แล้วก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการซ้อมใหญ่กันในห้องซ้อมใหญ่แล้วครับผม
ใช่ อืม
ใช่ครับตอนนี้เรามีแดนเซอร์เยอะมาก
เยอะมาก
ครั้งแรกที่เยอะน่าจะสามสิบได้ป่ะ
ใช่ครับ
สาม
สามสิบ
สามสิบไม่แต่ว่ามันมี
ทีมอ่ะเราใช้เรามีแดนเซอร์สามทีมด้วยกันสำหรับโชว์เรา
มันมีสามสิบคนพี่พี่สามสิบคนแล้วก็มีเหมือนกับกลุ่มแยกด้วยเหมือนกับมีที่แต่
ครับ
จากที่อื่นมา
สวัสดิการมาเพิ่มครับอ๋อมีนาเพิ่มขอบคุ้ณครับขอบคุณครับ
โอ
ทำไมหน้าคุ้นๆนะคนนี้
ไอ้ให้อร่อย
โอเคอะไรอ่ะ
อ่า
ความรู้สึกแรกที่เดินเข้ามานะ
อ่า
เออคิดว่าเฮ้ยชีวิตนี้กูได้โชว์อะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอวะเราจะโชว์ทุกครั้งให้เหมือนครั้งสุดท้ายเพราะว่าเราทำให้เต็มที่ทุกครั้งนะครับผมเพราะทุกคนเสียเงินซื้อบัตรมาเพื่อที่จะมาดูเราโชว์เราจะไม่
น่าจะครั้งสุดท้ายแล้ว ใช่เรารู้สึกแบบนั้น
พี่มาร์ค
ทำให้ทุกคนผิดหวังครับผมมาเริ่มจิกจีแล้วฮะเริ่ม
ใช่ครับ
blocking เพลงแรกแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกเราเลยครับผมไปไปดูเลย
ไปแล้ว
ไปดูกันเลย
ไปครับ เด็กๆลุย
สู้มาทุกคนจ้า
ตอนนี้นะครับก็อยู่กับซีพฤกษ์นะครับผม
เจ้าเยลลี่
รับรู้แล้วก็กำลังเสพความสุขที่เห็นทุกคนมาอยู่ในหน้าที่ตรงนี้แบบพร้อมกันจริงๆอ่ะป๊อปปี้ติดงานเราอยู่กันแบบสิบสองคนรู้สึกแบบว่าเนาะรู้สึกแบบ
อะไรนะ
จะมีสักกี่ครั้งที่แบบว่าทำแบบเนี้ยเราไม่ได้เรียกว่าเป็นศิลปินอ่ะเราก็คือเป็นดูมันดิที่แต่ละคนต้องมีความฝันของตัวเองแล้วก็ตอนนี้เราแบบไม่ไม่ได้เข้าออกโชว์คนเดียว
ขนาด ใช่ เอาจริงๆมัน มันคือความฝันของใครหลายๆคนที่แบบอยากมายืนอยู่
ใช่
stage ใหญ่ขนาดนี้
จริง
ใช่
แล้วเรามีโอกาสนั้นเราควรแบบทำอะไรให้แบบมันออกมาดีที่สุดอ่ะตอนนี้ทุกคนแบบตั้งใจผมคิดว่าทุกคนตั้งใจสีตั้งใจทุกคนตั้งใจ
ต้องเต็มที่
ทุกคนตั้งใจมากตั้งแต่แบบเดินเข้ามาลองเจิมเวที
ใช่ เออใช่ใช่
แล้วมองหันมาแบบสภาพที่ยังไม่มีคน
เฮ้ยทำไมคนลุกตลอดนี่ดิ
แค่นั้นยังขนลุกเลย เนี่ยขนลุกจริง
เออ
คนลุกตลอด
แล้วแบบกำลังจินตนาการแบบถ้าคนมานั่งเต็มเนี่ยยังไม่ได้วางเก้าอี้หมดแบบ feel จะขนาดไหนเอาจริงแล้วแบบ
เนี่ย
production ต้องขอบคุณทุกทีมเลยครับขอบคุณพี่ออฟที่แบบลงทุน
ใช่ฮะ
แสงสีเสียงคือดีมากนะทุกคน
เยอะมากก็ยินดีมากๆที่ขายบัตรหมดไม่ขาดทุน ถ้าขายบัตรไม่หมดก็อาจจะขาดทุนได้ก็ขอบคุณที่
ฮะ
support นะครับผมก็ยังซื้อบัตรไม่ได้แล้วเพราะอันนี้น่าจะออก
เอาอะไรมาขายไม่หมด หมดในกี่นาทีเอ่ย
อ๋อใช่ใช่
นะครับผมก็ฝากด้วยบอกเลยคนเนี้ยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยเมื่อก่อนอ่ะผมแขนใหญ่กว่าเขาแต่ตอนเนี้ย
มาก
เขาแขนใหญ่กว่าผม
ไม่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 นั้นนู่นคนนู้นดีกว่า
เออว่ะทั้งคู่เลยดีกว่าไปด้วย
ตื่นเต้นมากอยากรู้มากว่าจะออกเป็นยังไง
นี่ต้องขอบคุณแสงด้วยนะ
พี่ซีกลายเป็นน้องตัวเล็กสุดแล้วอ่ะ
หลังทีมเบื้องหลังมีทีมเบื้องหลังมาใหม่
ยอด
เบื้องหลัง
ด้วยนะ
ทีมแสงอะทีมแสง
คือเบื้องหลังก็คือเบื้องหน้าครับผม
ใช่
บอกเลยว่า production เรายิ่งใหญ่
จิมมี่ คือเป็นทั้งทีมน้ำแล้วก็เป็นทั้งคนจัดแสงด้วยเหรอ
เออ production ยิ่งใหญ่
production เรายิ่งใหญ่เกรียงไกร DMD Land เฮ้
เอ้ย
เอ้ย
เออ
เหมือนบูมเลยนะ
ไปดูการ blocking ครั้งแรกของ
โชว์นี้เขาตั้งใจมาซ้อมเป็นเดือนนะครับแบบเจ๋งมาก
ใช่ไปดูการ blocking ครั้งแรกของเด็กๆกันไปไป
มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเองก็ได้มา
อ่ะกูไปด้วย
โชว์ของดูมันเด็กคือว้าวมาก โคตรมัน โคตรดี
ตอนนี้นะครับผมนี่ คุณทอมมี่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีไฟนะครับผมนั่งอยู่ในความมืดตลอด
ไฟมาไฟมา
ยังไงนะครับ
โอ้ ย ไปดูนู่นเขาโชว์นู่น
อ๋อแล้วคุณโชว์อะไรครับ
มันลุมอะไรผมเนี่ย ดูโชว์น้องๆอยู่ครับโหดมาก
อ๋อโอเคครับผม choreograph ของเรานะครับ ทีม เอ อาร์ ของเราทีม
ไฟมาไฟมา
เออาร์ของเราครับ
ไฟมาไหม
เหน็ดเหนื่อยกันมากนะครับผม
<laughs>
ปิดปากกันหมดทุกคนนะครับผมอืม
สภาพไม่ได้เลยจ้า
สภาพไม่ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
นี่ครับนี่คนคุม stage ของเรานะครับ
choreograph ของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนี่
นี่ครับ
หนักหน่วงมากนี่โปรดิวของเรานะครับ
เออของเราครับ
ขาดเขาไม่ได้นะครับคนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คนที่สำคัญที่สุดนะครับคนลงทุนนะครับผู้จัดคอนเสิร์ต กับน้องสาวญาติของเขาเองนะครับผมนี่ เราภูมิใจในตัวเองมากนะครับผม
สองคนเลยแชร์มาครึ่งครึ่งให้หน่อย ย่อเยอะๆ
ถือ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 
ตะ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 
โหโหขึ้นไปเลย
พี่ซีใจเย็นพี่ซีใจเย็น
ลงมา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  จิมมี่เราไปดีกว่าเรามากวนเขาซ้อมทำไม
อยากไปดู ขึ้นไป
อย่าอันนี้เขาเรียกว่าติดขอบเวที
ติดขอบเวที
เห็นเขาเวที
ไหนติดพื้นถ้าติดพื้นอ่ะติดพื้นเวที
เอาเอาเลยเอาเลย
นี่เรียกว่าติดพื้นเวที
นี่อันนี้ไม่ใช่เวที
โอ้โห
เออ
พื้นเวทีอยู่ข้างบนไง
เออ
อ๋อ
เป็นคนติดดินอันนี้เป็นคนติดดินเออ
อันนี้ติดดิน ไปครับผมเดี๋ยวให้ทีมเบื้องหลังเก็บดีกว่าครับไปครับ
แล้วใครนอนอยู่ข้างหลังคนนั้นทำไมเขาไม่ซ้อมอะครับเขาแบบนอน
ไม่ตื่น
อ๋อหมายถึงในภาพใช่ไหม
ว้าว
เออ
ไปด้วยดีกว่า
โอ้
จัดเต็มพอเต้นเต็มจริงๆเหนื่อยมาก
ครับผม ใช่
คือตอนเต้นนี่คือแบบหมดแรงแล้วแบบแต่ไม่ได้ต้องสู้มาก
ใช่
ผมรู้สึกว่าจัดเต็มกว่าซ้อมทุกครั้งเวลาขึ้นเวทีใหญ่
เฮ้ยจบแล้วเหรอเดี๋ยวก่อน เฮ้ยจบแล้วเหรอ โหทุกคนงั้นเราว่าน่าจะต้องมีหลาย อี พี มากถ้าเกิดแค่นี้จบแล้วนะคะก็ดีเหมือนกันจะได้ดูหลายๆ อี พี ระหว่างนี้ก็ดูอันนี้วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะคะ
แบบลองใส่สุดตัวดู
อ๋อจบแล้วสุดๆไปเลยนะคะก็ ยังไม่ได้เห็นอีกหลายโชว์นะทุกคนก็ดีเหมือนกันนะคะการที่มีเบื้องหลังมาอย่างนี้เนาะก็คือว่าตอนที่คอนเสิร์ตจบใหม่ๆก็มีแบบว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่บอกว่าเอออยากอยากให้มาแบบว่า recap หรือว่ามาพูดถึงคอนเสิร์ตมาทำ react อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันค่อนข้างยากนิดนึงคือตอนตอนที่เราไปไปดูอ่ะเราเราตั้งใจไปแบบไปตั้งใจดูแล้วก็เลยไม่ได้อัดคลิปหรือว่าถ่ายวิดีโอมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเสพ moment นะทุกคนแล้วเราก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าแบบจะออกมาเล่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ เรียกได้ว่าประทับใจ อีกหนึ่งคอนเสิร์ตเลยเท่าที่เคยไปดูมานะคะแล้วก็แต่ละแต่ละโชว์แต่ละเมืองแต่ละ land ที่เขาแบบว่าเตรียมโชว์มา คือทุกคนได้โชว์ศักยภาพแบบเต็มที่มากๆแล้วคือเป็นการไปดูคอนเสิร์ตที่แบบอิ่มมากเลยอะทุกคนเออได้ได้ดูโชว์จากทั้งสิบสามคนแล้วก็มีทั้งโชว์คู่โชว์เดี่ยว คือเต็มอิ่มมากๆตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ทุกคนสิบสามคนออกมาจนถึงแบบ ตอนสุดท้ายที่จบคือแบบดีมากๆนะคะก็ behind the scene DMD Land อันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้มาทำ react นะคะก็ถ้าเกิดในระหว่าง react เนี่ยเฟิร์นก็จะพูดเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์ที่ได้ไปดูแบบ สดๆ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการแชร์ละกันเนาะใส่ไปด้วยในแต่ละโชว์ที่เขามาทำใน Behind นะคะ ก็จะได้เป็นการแชร์ความประทับใจให้เพื่อนๆด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยไปมาเหมือนกันนะ เราก็ประทับใจโชว์นี้แบบนี้แบบนี้โชว์นี้ดีอย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าในใจของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆแบบประทับใจโชว์ไหนมากๆ ก็มาแชร์กันได้นะคะ อย่างอย่างใน Behind the Scene นี้เนี่ย อย่างที่เราบอกอะเราไม่ได้อวยนะ แต่ว่าโชว์ของทุกคนน่ะที่เราพูดถึงไปอะคือมันออกมาดีมาก แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่หลังจากจบอะเราได้รับ energy มาเยอะมาก เออ แล้วเราก็คิดว่าศิลปินทุกคนก็น่าจะได้รับ energy จากแฟนๆ ไปเยอะมากเหมือนกัน คือแบบมันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้เขาจัดคอนเสิร์ตอีก แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ว่าเราจะต้องจัดสักปีละห้าครั้งอย่างเงี้ย มันก็อาจจะถี่เกินไปใช่ไหม เออ ก็แต่ก็รอนะ อืม ดีมากๆ แล้วก็เออ อย่างที่บอกโชว์พี่มาร์คก็คือยังตาตึงอยู่นะคะทุกคน <laughs> ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูกันได้นะ โชว์พี่มาร์คคือจัดเต็มมากนะคะ ก็สำหรับ reaction นะคะ Behind DMDLand EP ที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราจะได้มาเจอกันใหม่อ้อกดกระดิ่งด้วย อืม แล้วเราจะได้มาเจอกันใหม่นะคะใน Behind DMDLand EP สอง แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ น่าจะไม่นานเกินรอหรอกนะคะทุกคน ถ้ามาเมื่อไหร่เฟิร์นจะรีบ react แล้วก็เอามาลงเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย